สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่แหม่มนะคะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ คุณแม่แหม่มคุณพ่อพรเทพนะคะ
ที่ <laughs> ที่เมตตานะคะส่งของมาให้นะคะ
ของฝากมาถึงแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคุณแม่ขาในความเมตตาของท่านนะคะ
นะคะเดี๋ยวจะแกะดูเลยนะคะ
นี่นะคะ แม่พรก็เป็นคนไลฟ์นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่นีเปิดแป๊บหนึ่งนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากนะคะสำหรับ
เปิดแป๊บหนึ่ง
กล่องใหญ่ๆเลยนะคะคุณแม่คะกล่องใหญ่ๆเลยด้วยความเมตตากรุณาของท่านนะคะคุณแม่คะ
โอ้เปิดยังไงเนาะไม่ได้เอามีดมาด้วย ดูแบบเอ๊ะ
ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคุณแม่ขายิ่งยิ่งขึ้นไป เลยนะคะนี่นะคะคุณยายนวลอยู่ข้างหลังยายยังไม่มีอะไรให้ทานหรอกค่ะ
โอ้ย
<laughs> ยังไม่มีอะไรให้ทานเลย
อันนี้กระติกน้ำกระติกน้ำร้อนนะคะเอาในบานไทยบา
นี่นะคะ คุณแม่ฝาก มาให้แม่ควาน
นี่กระติกเก็บน้ำร้อนค่ะคุณแม่ค่ะ
นี่นะคะอืม อืมโอ้สวยจังเลยค่ะคุณแม่ขาเท่มากเลย
สวยจังเลย
อันนี้น้ำพริกครับนี่
ขนม โอ้น้ำพริกน้ำพริก <laughs> เอาโชว์โชว์อีกแม่นีมีอะไรอีกเนาะ
เหมือนของฝรั่งเลยกระติกน้ำร้อน ค่ะ นี่ค่ะคุณแม่มีอะไรเนาะ
<laughs> น้ำพริก
น้ำพริก
ขนม
โอ้อันนี้อะไรนี่ โอ้อันนี้น่าจะเป็นขิงสำเร็จรูปมั้งนี่
<laughs> ชอบมีแต่ของชอบเลย
เอ้ยไม่ใช่ขิง
ค่ะกราบ
โอ้
เฉาก๊วย
ขอบพระคุณค่ะคุณแม่แหม่มค่ะน้องๆด้วยนะคะคุณพ่อพรเทพนะคะที่เมตตานะคะ
เจ้ากล้วย เอาดูให้จบดูให้จบ
โอ้ยมีทั้ง ขนม
<laughs> ขนมคุกกี้
ขนมคุกกี้ห่อใหญ่เลยค่ะคุณแม่ค่ะแก้วกาแฟโอ้ย
โอ้
สุดยอดเลยค่ะคุณแม่ขา
กาแฟสำเร็จสุดยอดเลยสวยมากเลยค่ะคุณแม่
<laughs> สวยมากสวยมากเลย ไม่เคยได้เลยแบบนี้นะคะคุณแม่ขากราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
แต่ตอนนี้ปลาในกันจะตูกลัว
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคุณแม่ขาคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ แม่ควานก็ดีใจนะคะคุณแม่ขาไม่เคยได้รับของขวัญนะคะ <laughs> อืม
สวยจังเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ในชีวิตค่ะคุณแม่ค่ะ
อืม นี่นะคะอ่ะ
ของฝากในชีวิตค่ะ
เลอะขนมขี้ซออยู่ไหม นี่นะคะนี่นะคะคุณแม่แหม่มนะคะคุณพ่อพรเทพและครอบครัวนะคะส่งมาให้ครอบครัวคุณยายนวลจันทร์นะคะ
นี่นะคะ ที่เก็บน้ำร้อนนะคะคุณแม่ค่ะ
กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่คะ
เดี๋ยวจะไปต้มเก็บไว้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เอา กันไหม ตัวหนึ่งมูจี ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่ขาที่เมตตานะคะที่เมตตานะคะขอให้ท่านเจริญเจริญนะคะคุณแม่ขาไม่ว่าการงานใดๆก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะรวยแล้วก็ขอให้รวยล้นฟ้าไปเลยจ้าขอบคุณค่ะ
รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เมตตานะคะ
กัน
ไปจังบีบกล่อง
สวยมากเลยนะคะคุณยาย คุณยายนวลนะคะคุณแม่ขานี่คุณยายนวลค่ะ
เกี่ยวไอ้เตะ
ยายนวลสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีน้องๆหน่อยเลยยาย อะไรกันเหรอ
กาแฟอัตเลยนี่อัตเลยจูหน้าตาเนี่ยคุณเล่าบ่
นี่นะคะสวัสดีหน่อยค่ะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะคุณพ่อคุณแม่ขา ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะคุณยายนวลนะคะ
อัตเลยเลย
ยายนวลนะคะ แม่ควานก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคุณแม่ขากราบขอบพระคุณคุณแม่แหม่มมากเลยนะคะ คุณพ่อพรเทพนะคะและครอบครัวน้องๆนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงในความเมตตานะคะส่งของมาให้นะคะ เป็นขนมนะคะกาแฟนะคะ ของดีมีราคามากเลยนะคะแม่ควานก็ดีใจนะคะแม่ควานแม่พรดีใจนะคะคุณแม่ขา กราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะก็ขอจบคลิปนี้นะคะคุณแม่ขาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ